คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
ปัจจัยเสี่ยงมะเร็งต่อมลูกหมาก
มะเร็งส่วนใหญ่ก็จะมักพบในผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องอายุนะครับ ในมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเราจะพบในผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นในกลุ่มผู้ชายที่อายุมากกว่า 50 ปี ก็คือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะมีมะเร็งต่อมลูกหมาก อันดับ 2 ก็คือ เรื่องของพันธุกรรมแล้วก็เชื้อชาติ อย่างที่กล่าวไปด้านต้นก็คือว่า กลุ่มของคนที่เป็นกลุ่มคนอเมริกาเนี่ยก็เกิดจะพบมะเร็งมากกว่ากลุ่มของคนเอเชีย แล้วก็เรื่องของพันธุกรรม ถ้าเกิดว่า มีประวัติของครอบครัวนะครับ ที่เป็นครอบครัวสายตรง เช่น เป็นคุณพ่อ เป็นน้องชายหรือเป็นพี่ชายนะครับที่มีประวัติมีเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก พวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่าคนปกติประมาณ 3 เท่านะครับ อีกปัจจัยอื่นๆก็พวกอาหารนะครับ อาหารที่มีการศึกษาว่า เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ก็เช่นกลุ่มของเป็นอาหารพวกเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ที่ผ่าน การปรุงด้วยความร้อนสูง เช่นเนื้อสัตว์ที่มีการไหม้เกรียม พวกนี้ก็เสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ รวมทั้งเรื่องของบุหรี่ แล้วก็พวกอาหารมัน นะครับ ก็ ทำให้มะเร็งต่อมลูกหมากมีคนไข้เป็นมีความเสี่ยงที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเพิ่มมากขึ้นครับผม